สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ อะไรลูกหืโอ้ <laughs> อะไรนะ
มันไม่กินแก
โอเคค่ะ
แล้วตัวเองกัดเอามาคืน
อ่าเช้านี้เมนูอะไรดีคะ ป้ามันคือทักเปียงามแต่มันนี่นะบ้างบ้างลูกบ้างไหนอ๋อมาอ๋อสวยแท้เฮ้ย ใครทำให้เนี่ย ฮะโอ้สวยแท้ ใครทำให้คะ
มันมีติดคิดเอง
<laughs> ไม่ถักเปียแต่ใครทำให้คะ
พี่พลอย
เออ เออเก่งมากๆลูก โอเค กินเยอะๆค่ะ จะได้โตไวๆ
หมดครึ่งนึงแล้ว
โอเค เอาแข่งกันแข่งใครจะหมดก่อนกัน ก็เอาพลอยนะลูก อุ้ย นะ กิน อืม กินข้าวผัด เดี๋ยวข้าวหน้าซื้ออะไรมาไว้หน้าใส่ข้าวผัด แครอทเหรอ หนูชอบไหมข้าวแครอท
ข้าว
ใช่เออ
แครอทเหลืองๆนะที่หนูกินบ้านบีเอ็มน่ะ กินไหมแบบนั้นน่ะ เออถ้าไม่กินก็ไม่ซื้อไม่ใส่ ใส่แค่ไข่นี่แหละอย่างเดียว เพราะว่าหมูนี่คือทำไมไม่ทำข้าวผัดหมู เพราะว่านางจะไม่ชอบหมูทั้งสองค่ะทุกคน จะไม่ค่อยกินหมู ข้าวต้มก็ใส่หมูนิดๆพอเป็นกระใส เพราะว่าทุกคนก็เคี่ยเนื้อหมูไปเคี่ยไปเคี่ยมา เป็นอะไรไม่รู้ หมูไม่ชอบกินหมูนะคะทุกคน <laughs> หมูน้อยกับหมูใหญ่
จะหมดครึ่งนึงแล้ว
โอ้เก่งๆค่ะ หมูใหญ่กับหมูกลาง
อันนี้ไม่สู้ ยังไม่หิวข้าว
บอกก็ไม่เป็นไรลูกกินแค่รองท้องดีกว่าไม่กิน
ต้องกินเข้าไปเพราะว่าจะไม่มีสมอง
อืมเดี๋ยวก็กินข้าว ถ้ายังไม่หิวก็กินข้าวแล้วก็
กินนม
กิน อืม กินนมก็ได้ นมโรงเรียนแล้วว่าจะกินโอวัลตินก็ได้ อร่อยไหมคะ แต่วันนี้รู้สึกว่ารสน้ำตาลมันคว่ำด้วย
หนูหมดครึ่งนึงอีกแล้ว
คาดหวัง
แม่หนูหมดครึ่งนึงอีกแล้ว
โอ้เอาเอาเอาให้มันมันเลยครึ่งได้ไหมคะ เอาให้หมดเลยครึ่งได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
เออเอากินเยอะๆเลยค่ะ
พี่ออยหมดครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
อืม
พี่ออยหมดครึ่งหนึ่งรู้เลย
อืม กินเลยค่ะ อู้เก่งจังเลย อร่อย อืม เนี่ย ถ้ากิน คนทำก็ขยันทำให้กิน ถ้าไม่กินนะคนทำก็ขี้เกียจทำ เพราะว่าทำแล้วไม่มีคนกิน โอ้ วันนี้ก็น่าจะตกทั้งวันนะ เมื่อวานช่วงค่ำๆตกแรงมาก แต่ช่วงกลางวันคือโล่งนะ ตกแต่แค่ไปปล่อยๆแต่ตกไม่เยอะ แต่ช่วงหัวค่ำโอ้ตก เมื่อคืนต้องย้ายที่นอนเลยใช่ไหม
ได้ไปเลย
ไฟดับ ฝนตกไฟก็ดับเนี่ยอีกวันนี้ก็รอดูเถอะเดี๋ยวมันจะดับเองไหมเนี่ย
ครับนับวันนั่นแหละ
ย้ายที่นอนนอนข้างบนนอนข้างล่างไม่ได้
อืมทำไมน้ำไม่ใส่ล่ะ
ฮะ
ทำไมน้ำไม่ใส่
เดี๋ยวไปใส่ให้ลูกเบ๊เบ๊ลืมเบ๊เข้าไปเอาแก้วน้ำแล้วเบ๊ลืมเลย
ทำไมเอานอนลงอย่างนั้น
ฮะ
ทำไมเอานอนลงอย่างนั้นล่ะ
อะไร
ทำไมเอานอนลงอย่างนั้นล่ะ
เอาก็นอนมันนะสิถ้านอนนอนนอนติดพื้นมันก็สกปรกสิคะ หลอดดูดหนูก็มันก็จะสกปรก เอ๊ะกินลูกกินละ อ่ะ
พี่เราจะเกินครึ่งแล้วหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้พี่พลอยไม่หิวนะถ้าหิวนะแบบ เต็มเต็มช้อนเลย <laughs> แต่น้องมินเก่งจัง เกินครึ่งละเกินครึ่งละเอาเอาเอา มาลุ้นกัน ใครจะเกินครึ่ง เอาครูจวบไปอีกแล้วอู้ <laughs> ข้าวเยอะๆจะได้แข็งแรง โอ้อยากฟังเพลงจังเลย ใครบางคนไปโรงเรียนนะครูพาร้องเพลงอะไรเนาะ พี่พลอยครูพาร้องเพลงไหมพี่พลอยน่ะ
พี่พลอยไม่พอ
หืม
คุณไม่พอร้องเพลง
อืมแล้วน้องมินนะครูพาร้องเพลงไหมคะ ประเทศไทยนะครูพาร้องไหม ฮะ อย่าเว้าเฮ้ย ยืนเคารพธงชาติอะไรไม่พาพายืนเหรอ ฮะประเทศไทยรวมแล้วเนื้อน่ะ
มันมันไปสายวะ
<laughs> มีเมื่อนั้นเห็นมันร้องเพลงอยู่ ร้องแต่เนื้อก็จะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ ประเทศไทยเนี่ยเขาร้องยังไงไม่ร้องไม่เป็นแล้วเนี่ยจะเบ๊เป็นคนลาวหรือเปล่า หืม เขาบอกว่าถ้าใครร้องไม่เป็นก็เป็นคนลาว
พี่พลอยร้องเป็น
ประเทศไทย
พี่พลอยร้องเป็น
น้องมินล่ะร้องเป็นไหม ร้องเพลงชาตินะ อยู่อนุบาลหนึ่งร้องเพลงชาติไม่เป็นก็โอ้ปรึกแล้วเฮ้ย คนที่ปรึกแล้วเฮ้ย คนอีปรึกแล้วแหละ คนอีปรึกได้ผัวฝรั่งใครละวะเนาะ <laughs> โอ้ยอ่ะกินกินกินดีๆลูก กินอิ่มแล้วว่ะ
ใกล้จะหมดแล้ว
สปาน
อืมเออชาปานมาแล้วดูชวนชวนป้าปานกินข้าวสิ
กินข้าวสปาน
ป้าปานกินข้าวผัดแล้วอ่ะอืม
อุ้ยมาเก่ง
กินข้าวผัด
สวยจังเลย โอ้ นี่ชุดนักเรียนหนูเหรอ นั่งหน้าสลันไปโรงเรียนแต่ละวันเก่งมาก หนูกินแข่งพี่พอ
แล้วมันชื่ออะไรล่ะ ฮะ
อีได้
แล้วมันชื่ออะไรล่ะลูก
บัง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 
เอากัน เอา กินไมโลเข้าทีนี้ อืม แต่ตอนเย็นอย่าลืมกินนมจืดนะคะ เอาพี่พอจะหมดแล้ว <laughs> เองเจาะยังไม่ได้เลย
พี่วันจะหมดแล้วมินยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ย ติ๊กตอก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  ติ๊กตอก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  ไปไหน จะไปไหน <laughs> ว้าวน้องพลอยได้กระเป๋าสวย อะไรลูก ฮะได้กระเป๋าสวยไหนโอ๊ตไหน ว้าว โอ้กระเป๋าจากแม่สมัย เอาอ่ะอ่ะคนนี้ก็อยากถือด้วยเออ
อุ้ย
ไหนไหนไหนหันมาสิ
เหมือนคุณนายเลย
หันมาสิคุณนายมินคะ สะพายยังไงอ่ะ
สะพายดีๆ
ฮะ
ไป
เขาสะพายยังไง
แบบนี้แล้วก็หันหน้าหาเบ๊ะ
อ่ะยังหลับอยู่ หันหน้ามาสิ
ยิ้ม
ไหนอ่ะ หัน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 ข้างมานิดนึงไม่หันข้างนู้นโอเคทำดีๆสินางแบบมาทำยังไงนางแบบ <laughs> โอ้แบบนั้นมานางแบบนะ โอ้ โอ้อันนี้
ไหนเอามาดู
พี่พลอยสะพายใส่เหมือนไหมเนี่ยพี่พลอยสะพายเหมือนไหมเนี่ย
ไหนเอามาลองสิ
ไหนพี่พลอยลองสะพายสิคะ สะพายถูกไหมข้างหน้าข้างหลังอ่ะถูกใช่ไหม
มีข้างหน้า
โอ้
ก็เลยสะพายอย่างนี้กันเนี่ยแล้วก็ต้องถือ
ฮะ
ดีไปเอาไปวันเสาร์
อ๋อ แต่สะพายก็คืออยู่นะ
ให้เราถือไปวันเสาร์โอเคไหม
อ่ะ มา อะไรนะคะ
ให้เราดูข้างในก่อน
ให้หนูให้ให้หนูถือไปวันเสาร์เหรอคะ
อ๋อ ขอดู
เฮ้ยเสียงรถมาแล้ว รถลุงเก่งมาพอดีเลยโอ้กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าคามนะคะสวยๆจาก ร้านป้าแตนนะคะขอบคุณนะคะเอ่อ คุณป้าสมัยนะคะอันนี้ ซื้อให้น้องพลอยนะเป็นกระเป๋าสะพายข้างเนาะ นี่นะคะเวลาไปโรงเรียนก็จะได้สะพายไปด้วยขอบคุณมากๆนะคะด้วยความเมตตานะคะ นี่ก็ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ